สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าแอมช่อง Family Love Amp เนาะค่ะ มาพบกับพี่กับน้องในเสาร์ของวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ป้าแอมสิมาก้อยกุ้งเต้นสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้าแอมก่อนที่สิไปกินก้อยกุ้งเต้นกับป้าแอมเด้อจ้า ไปค่ะป้าแอมสิพาไปเก็บผักก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักที่ป้าแอมพามาเก็บก็คือผักติ้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ป้าแอมปลูกไว้ผักติ้ว ต้นบ่สูงปานใดป้าแอมซ่อมไว้ตลอดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อให้ง่ายในการเก็บกินเนาะค่ะเนาะนี่ยอดงามๆปกติมันก็เป็นยอดขาวอยู่เด้ค่ะฝนบ่ตกมันก็เลยเป็นสีแดงๆ <laughs> มาสูดอากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อค่ะพี่น้องอากาศบ้านนอกยามมื้อเช้านี่โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ มีแฮงมีแฮงค่ะนี่ ลมพัดสวยสวย อากาศดีอากาศเย็นสบายเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แท่นแท่นแท่นกุ้งป้าแอมเด้อค่ะนี่ ป้าแอมได้กุ้งมาสดๆเลยค่ะนี่ ป้าแอมก็สิล้างด้วยน้ำมะนาวสองน้ำเนาะค่ะเนาะ ป้าแอมล้างไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้ล้างรอบสองเนาะ ป้าแอมสิเอามะนาวน้ำมะนาวบีบใส่นะคะ จะทิ้งไว้จักหน่อยแล้วสิมาล้างขึ้นนะคะ นี่ค่ะ จั่งใดคะ สดมากตัวใสติงๆเลย เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ นี่นะคะ มีมะนาว มีหอมชี หอมแพรวนะคะเนาะป้าแอมใส่ปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้า2ช้อนเนาะค่ะเนาะ กุ้งหลายเติบ ค่ะ หาข้าวคั่วก่อนค่ะ นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆเลยค่ะข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็2ช้อนเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่บีบน้ำมะนาวใส่ จวดจวด ได้ยินเสียงกุ้งเต้นบ่พี่น้อง ป้องแป้งป้องแป้งพู้นนะสดคักเด้อค่ะ นี่ใส่มะนาวลงไป สัก5-6กีบพู้นละค่ะ คนคนคนค่ะบัดนี้ คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ กุ้งเต้นดองแดงดองแดง โอ้ย หิวหิวค่ะ นี่ มีการเปลี่ยนภาชนะอีกเด้อค่ะพี่น้อง ใส่หอมลงไปเนาะ หอมป้าแอมก็สิมีต้นหอมเนาะค่ะ หอมชีผักแพรวเนาะค่ะเนาะ คนคนคนอีกรอบหนึ่งค่ะ เปลี่ยนภาชนะย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะ เมื่อกี้นี้มาใส่อันปากกว้างๆบัดนี้ค่ะ นี่ป้าแอมลืมใส่หยังหรือเปล่าเนาะ ผงชูรส <laughs> ใส่ผงชูรสลงไปสำคัญที่สุดค่ะนี่ ลืมได้ยังไงป้าแอมเนี่ย ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่พระเอกของงานดับคาวกระเทียมค่ะ กระเทียม เป็นจั่งใดคะพี่น้อง เป็นตากินบ่ มาเด้อค่ะ มากินกับป้าแอมเด้อบัดนี้ ป้าแอมขออนุญาตพี่น้องแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามรับชมป้าแอมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ มามาค่ะ มากินนำกันค่ะ